ทางอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า WMO เนี่ยเขาประกาศแล้วนะคะ ว่าณตอนนี้เนี่ยปรากฏการณ์เอลนีโญได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่น่ากังวลค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าในหลายทวีปอย่างเช่นอเมริกากลาง อเมริกาใต้หรือว่าแอฟริกาเนี่ยนะคะเขาอาจจะเผชิญกับฝนตกหนัก แต่ว่าในทวีปเอเชีย หรือว่าในแถบประเทศไทยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอาจจะเผชิญกับภัยแล้ง และที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยนะคะก็คืออุณหภูมิของโลกเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงที่สุดในประวัติการด้วย เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ทั่วโลกให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตกับมนุษย์ทุกคนนะ ย้ำนะคะว่าทุกคนบนโลกใบนี้เลยค่ะ ด้านเลขาธิการองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า WMO นะคะเพเตรีทาลาสค่ะ ได้มีการประกาศว่าปรากฏการณ์เอลนีโญปัจจุบันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วจะส่งผลให้อุณหภูมิทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิในมหาสมุทรหรือว่าในบรรยากาศในเมืองต่างๆทั่วโลก และมีโอกาสที่จะเพิ่มทำสถิติสูงสุด การประกาศเตือนของ WMO เนี่ยนะคะเป็นการส่งสัญญาณให้กับรัฐบาลทั่วโลกเตรียมเลย ในการรับมือกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อสุขภาพ ระบบนิเวศแล้วก็เศรษฐกิจ ทาง WMO ยังเสนอด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าให้รัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยต้องติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้า และเตรียมรับมือกับสภาพอากาศเลวร้ายเพิ่มมากขึ้นในปีนี้ ส่งสัญญาณแบบนี้ เชื่อว่าทั่วโลกคงจะต้องรับลูกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันดูน่ากังวลนะคะ
ครับ
ส่วนเกณฑ์ที่จะใช้วัดว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วหรือเปล่าก็คืออะไร คืออุณหภูมิในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเขตร้อน มีอุณหภูมิสูงขึ้น 0.5 องศาเซลเซียส จากค่าเฉลี่ยระยะยาวนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์เอลนีโญนั้นมักจะเกิดขึ้นโดยกินระยะเวลานานเกือบปีอาจจะ 9 เดือนถึง 12 เดือน และก็เกิดขึ้นในทุกๆ 2-7 ปี ปรากฏการณ์เอลนีโญครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้โลกร้อน ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล แล้วก็มีโอกาสที่ว่าในปีนี้หรือว่าในปีหน้า จะเป็นปีที่โลกเนี่ยมีอุณหภูมิสูงที่สุด คือทำลายสถิติของปี 2016 เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
และมีโอกาสมากถึง 90% ที่เอลนีโญเนี่ยจะดำเนินต่อไปจนถึงช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ โดยจะมีความรุนแรงในปีนี้นะคืออยู่ในระดับปานกลาง อย่างในทวีปอเมริกากลาง อเมริกาใต้ แล้วก็ทวีปแอฟริกาเนี่ยจะเผชิญกับฝนตกหนักมากขึ้น ส่วนในทวีปเอเชีย อย่างอินโดนีเซีย อินเดีย ออสเตรเลียก็รวมถึงประเทศไทยเนี่ยค่ะ ก็จะเผชิญกับภัยแล้งรุนแรง แล้วก็เกิดคลื่นความร้อนไฟป่าทั่วมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็อาจจะเจอกับพายุไซโคลนรุนแรง แล้วก็การฟอกขาวเป็นบริเวณกว้างนะคะในทะเลด้วย นักวิทยาศาสตร์ก็ยังเชื่อว่าเอลนีโญยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นเดือนที่อากาศทั่วโลกเนี่ยร้อนที่สุดคุณผู้ชม เท่าที่เคยมีบันทึกสถิติมา และอุณหภูมิที่ปรากฏเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คือ 3 วันที่แล้วเนี่ย
ครับ
มีค่าเฉลี่ยสูงทั่วโลกนะ 17.01 องศาเซลเซียส คือทำลายสถิติเดิมเมื่อปี 2016 คือที่ 16.02 องศาเซลเซียสนะคะ
ครับสำหรับประเทศไทยก็มีความเสี่ยงที่จะเจอกับสถานการณ์ภัยแล้งที่มีแนวโน้มรุนแรงจากการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้างทำให้เรื่องนี้นะครับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันที่ประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย เขาออกมาเตือนว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเตรียมการบริหารจัดการน้ำแล้วก็การใช้น้ำให้ดีๆ เพื่อรับมือกับภัยแล้ง โดยคาดการณ์ว่าประเทศไทยนะครับก็จะเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญเต็มตัวภายในเดือนนี้แหละแล้วก็จะทำให้เกิดฝนตกน้อยลงติดต่อกันเป็นเวลานานหลายเดือน แล้วก็มีโอกาสเกิดภัยแล้งต่อเนื่อง 3 ปี แล้วก็จะมีความผันผวนของปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นในระยะยาวนะครับ
ค่ะ
จึงต้องมีมาตรการระยะสั้นและก็ระยะยาวในการแก้ปัญหานี้ มาตรการระยะสั้นนะครับที่มีการเสนอแนะมาก็เช่น ต้องมีการควบคุมการระบายน้ำจากเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำแล้วก็ลดการสูญเสียน้ำในเขื่อนส่วนมาตรการระยะยาวก็ต้องมีการทบทวนแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี ในด้านการพัฒนาแหล่งน้ำสำรอง รวมทั้งแผนการนำน้ำรีไซเคิลจากน้ำเสียชุมชนมาใช้ในพื้นที่อุตสาหกรรมในบริเวณใกล้เคียงครับ
คือปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อทั้งระบบนิเวศของทางธรรมชาติ แล้วก็ระบบเศรษฐกิจด้วย